ตอนนี้เราอยู่ประเทศจีนนะครับผมเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์แอนดี้นะครับว่าคาดหวังไงปีนี้จะคว้ารางวัลกลับบ้านได้หรือเปล่านะครับ
หาล่าม
Sing song sing song
Sing song sing song
เออโชว์เพลงหนึ่ง
มาโฮชะลาลาลา
Sing song ลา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 
เฉียนมี่มี่ไง
มาเทียนมีมีมี
你笑得甜蜜蜜。
นี่ เอา
เพลงต่อไป เพลงต่อไป
เพลงอะไรดีอะ
ถามว่าเขาชอบร้องเพลงไหน
What song you like to sing?
Like.
Like.
โชว์โชว์โชว์
โชว์โชว์
害羞了。
เจโชว์
เจโชว์
这秋。
โอ้ใจโชว์